เดินเข้าไปอีกรอบ เนี่ยให้เกลี้ยงไปเลย นี่ครับไปแล้ว อันนี้80
อืม
มีฝุ่นเล็กน้อยแสดงว่าตบดินไปแล้ว
อืม
ข้อเสียยอมรับด้วยต้องยอมรับกันว่าเข้ากองอากาศแน่ๆ แต่แค่ครั้งแรกๆครับ
อืม อืม
อดทนนะ
อืม
ครับ
ต้องให้หมุนตลอด ถ้ามันไปคาอยู่เงี้ยคือหญ้ามันตัดไม่ได้
ครับ
มันไม่ใช่ก้านตีอย่างเดียว
ต้องคอยดู
ใช่ต้องคอยดูครับ เจอหญ้าเหนียวเงี้ยค่อยดึงออก ให้มันดิ้น
อืม